เฮาเฮาไอ้เตี้ย
อืมเฮ็ดยากกันลูก
อยากสด
มือยังให้แม่ไล่เก็บมา
บ่
บ่อยากสด
เออมักบวงน้อยบ่ สมมาข้อแล้วก็ ไอ้ยังค่ะเพิ่นเอิ้นไอ้ยังเกาะลูกปลา ข้าวโจ้บ่ อ๋อเพิ่นว่าสิย่อไปผู้ใดมาทางนี้ โดยเนาะเปิดภาพขึ้นมาก็อยู่ ต้นไม้ต้นตอกแม่พี่น้องเอ้ย กราบทักทายสบายดีสวัสดีเด้อแม่พี่น้องป้าลุง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเนาะว่าอยู่ในหรือต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวไลบ้านเฮาเนาะแม่พี่น้องเอ้ย โดยพบพ่อกับสาวไลกับพี่แดะเนาะ เดินทางขามาเฮือนซานลานแป้นทางน้องเตี้ยเพิ่นคือเก่า โอ้โหว่าพากันเฮ็ดหยังอยู่ว่าซั่นเนาะแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ยกำลังพากันเฮ็ดหยังเด้น่ะเนาะ อืม หลายคนแถมมานี่
สบายดี
สบายดี
สบายด
กินสีมไม่ไร
พี่ชม อื
กำลังจะเอาไปสู่
ม
มาให้ดังเปียวได้กินเมียงมันนั่น
บ่ กำลังว่าจะไปสู้แม่กิน
โดย
อ๋อเอามาแต่ไสนี่ลูก
แม่ไปเอาเมื่อเช้านี่กกน่ะมันชุก
โอ
กก้นี่มันยังไม่ชุก
นึกว่าแม่นี่
ไปเอากับไผนะ อ๋อกับอ่าเอยเตาะสบายดีโดยอืม กันไปเอาไก่ดีเนาะคือบ่เฮ็ดแบบแจ่วปลาแหลกลูก
ปลาแดกบ่มี
ประเด็กแม่นใช่หรอ
อืม
มันบ่แซ่บเออ
บ่
แล้วใส่เกลือมันก็เค็มแล้วบัดค่อยมา
โมตำใหม่ตำใหม่
เอากระเบงออก
ตำใหม่
อืม
ตำใหม่ตำใหม่
น้องเตี้ยจัดการ
โดยน้องเตี้ยนี่สุดยอดเรื่องอ่าแต่งอยู่ครัวกิน
เปลี่ยนเสื้อใส่เสื้อสั้น
เออเนาะฮ้อนได้เนี่ยใส่เสื้อแขนยาวตั้งแต่เช้าพู้น อบผิวบ่
เวียนหัวขาว
ยันมันนั้นมันเฮมเดดมันไหนบ่ใส่
อืม บ่แม่นบ่แม่นว่าย้านบ่ขาวบ่ หืม
บวงลงมาเด้อเด้อผาเด้อ
โดยอืมโหพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เอาบวงมานะลูกเออปงให้มันดำมา
มีหยังอันนี้นะแม่เตาะ
น้ำอ้อย
แล้ว เอาแพ้ผมเอาแพ้ผม
น้ำอ้อย
โดย
มาปงใส่แพ้ผม
เอาน้ำอ้อยใส่กับหยังข้าวบ่
กะทิมะพร้าวมันแม่นเลย
โอ้เห็ดหวานข้าว
โดย
ให้เป็นคนเฮ็ดนี่นะ
แม่น้องเตี้ย
แม่น้องเตี้ย
แม่น
อื
อืมอืมอืม
มเคยเฮ็ดกินบ่อยบ่แม่
เคยเห็ดกินบ่อยๆได้เพื่อน้น่ะ
โอ บ่ โดยเคยกินจักเทื่อแล้วเจ้าลูกปลา
อยู่นี่แหละบอนชุมนุมน่ะ
ข่อยกินแล้วจนใหญ่
เอาในบ่วงมันผา
กินแต่น้อยแต่ใหญ่
เมื่อพอข่อยมาแล้วข่อยกินแต่ข้าวหุงเด่นแล้วก็ให้
ได้แล้วค่ะแต่ยังไม่เสร็จประเด็กนะ
กิน
อืมเอามาอีกแค่นี้ก็
ไม่ใช่เกลือหลายเพราะลูกไม่ใช่ประเด็กปรุง
เอา
แป้งนัว
เค็ม เออ
อ๋อ
เออไปใส่ประเด็กปรุง
มาขึ้นมานั่งเลยไหมลูกขึ้นมานั่งกินมานี่ ให้พอกินผู้เดียวเป็นบ่
ประเด็ก
กินน้ำกันได้ไหมบ่
หมักถั่วดินได้มาทับลง
อ๋อ
ประเด็ก
อันนี้เอาข้าวเจ้าบ่เห็ดนี่นะ
ข้าวเจ้า
โดย
โอ้ได้ใส่อันน้ำอ้อยแล้วก็กะทิ
อ้อย
อ้อย ปั้นกะทิมะพร้าวลง
อืมเฮ็ดกินตลอดได้นี่เนาะ
ไปใช้ไปใช้
แม่น
มะพร้าวหน่วยเฮาได้
ใส่ข้าวนำบ่
แม่อืมมะพร้าวหน่วย
มะพร้าวหน่วยหนึ่ง
ข้าวหน่อยหนึง
หนึ่ง ปั้นเอา
อ้าวเต็มถ้วย
บวงไป
ฮ้อนแห้งบ่ลูก
น้ำตาลยังแกเมื่อนั้นน้ำตาลเจ้า
เอ้า
ยังจะกินเรื่อยนี่ติน้องปลา
เอามา หน่อย
เอาต่อนะ
พุ่นได้มันเป็นแบบใด
อยู่ไว้ลูก
เออ
นี่เบิ่งค่ะขออนุญาตชิมเด้อแม่พี่น้อง
เอาเลยเอาเอายังแล้วจ้ะ อ่ากันยังก็อยู่พุ่นอันนี้บ่ใช่น้ำอ้อย
ใส่หลายข้าวคั่วแล้ว
บ่ได้ใช้น้ำตาล มาเอา
ตักใส่แล้วละถั่วน้ำอ้อย
บ่
อืม แบบคล้ายๆว่าเขาหุงข้าวแล้วแบบมันเขามีอิหยังเขาเฮ็ดแบบคล้ายโจ้มักอึน่ะเนาะ
เลย
อื
คือ
ม อืมอืมอืม
อัน ให้มีอันมักถั่วดินนี่หยังทับลงไป
เจ้าของข้างใน
บ่วงเหรอ
แช่เกลือ
เขาเห็นบ่วงน้อยเลย เกือบอุจัดกุบตีเอื้อยเฮา
เจ้าว่าเค็มเกลือบ่
แซ่บไปยัง บ่บ่ ฮ้อนแห้งติลูก
อยู่อแมง
เอากินไหมลูกกินกินนะพากันกินแม่ส้ม
กินกินพาคนกิน
เอาส้มมาข้อมากินนี่พ่อแม่พี่น้องเลย
เฮาเฮาไอ้เตี้ย
อืมเฮ็ดยากกันลูก
อะไรสด
มือยังให้ไม่ไล่เก็บมา
อืม บ่
บ่อยากสด
เออมักบวงน้อยบ่ บ่ที่ว่าคิดเห็นนั่น
ญาติกันได้
คิดเห็นนั่นว่าแต่แต่น้อยเพิ่นจักแล้วอันนี้ หึ
ไม่ได้แล้วแม่
มากินกินลูกกินแซ่บอยู่เลย
กิน
เป็นอะไรไอ้เตี้ย
อืม อืม
อืมเฮ็ดกินตลอดจริงดิ อืม หากแต่ว่า มันก็คล้ายๆกับว่าฮาโจกอื้อเนี่ยก็มาอำอื้อใส่มันก็สิเป็นเดืองๆเนาะ
แม่น
อืมอืมอืม เออกินได้ไหมลูกลูกปลา
กินกิน
อิ่มเลย
อิ่มเคยกินหมี่ดิ
กินมีแต่เว้นพอ
แม่น
นี่มันก็ค่ำเลยได้นี่
ได้บวกน้อย
ของยามไก่พร้อมเนาะมันนี่
เสียงหัว โอ้ยเนาะอืม มื้อนี้ก็มา อ่าฮะ
กินข้าวกับแจ่วเอง
กินข้าวกับแจ่วพริกหวานอีบาบได้เนาะ อืม แบบคือนี่เด้อลูกปลาเด้อ คือคลิปนี้เนาะแม่สิอยากถามเพื่อ เอฟ ซี เพิ่น ฝากถามมาเพิ่นเรื่องความเป็นห่วงเนาะแม่เนาะ
โดย แม่น
แม่เอาใบอันนี้นะใบที่เอาลูกปลาให้เฮาเบิ่งมานั่นใบอิหยังใบแจ้งเกิดเพิ่นบ่
จังเกิด
แม่น
อ่าอยู่นำกับมือเจ้าเนาะ
โดย
อืมเพิ่นว่าบ่อยากให้มันตกหล่นเสียหายนะ
แม่น
เพราะว่ามันตกหล่นเสียหายแล้วมันสิแบบว่า บัดเฮาไปฝั่งไทยฝั่งหยังเฮาเฮ็ดหันเฮ็ดนี่มันก็สิลำบาก
แม่นละ
อืม
ไหวแล้ว
ไว้แล้วเนาะ
ปลานกเนี่ย
โดยโดย
ฮะ นก
หากถึงกับว่าว่าน้องเพิ่นสิสิขึ้นสำนุครัวอยู่พี่ก็ตามเนาะ
โดย
หากแต่ว่าเวลาเฮาเป็นหันเป็นนี่หรือว่าเฮาอยากไปรักษาโยกไส้แบบว่า ว่าบ่ได้อนาคตข้างหน้าเนาะแม่เนาะ
แม่นละ
เพิ่นว่าเป็นห่วงเพิ่นว่า ให้ทางอาแม่เฒ่าน้องปลานี่เก็บไว้ดีๆในเด้อเพิ่นว่าซั่นนะ
ไหวแล้ว
อืมอืมอืม โดย ไม่ได้เกินนก อืม
ยามันปบก่อน
โอ้พี่น้องเอ้ย
ปบเลยเด้ค่ะ
โอ้เนาะ
นี่มันฮ้อนลูกอ่ะ
นกนี่ก็ฮู้เนาะแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นสิมานำคน อืมเพิ่นก็ผากบอกหั่นแหละแม่เฮาก็ได้แต่คำแนะนำเล็กน้อยเนาะ
โดย
อืมอืม อืม มันก็เป็นห่วงแหล้วเพราะว่า
ทำนกแนมเบิ่งไงทำนะ
ยัง
บาบุญ
ทำแอร์เบิ่งบ่บุญ
ไหน
ฉันบ่เห็นขับรถมาก็เอิ้นเนี่ย
เอ
ไม่หลายคนงามมาแล้วบ่
อ ฮะ ป้าป้านั่นผมบอกลูก
ใช่เหลือเอ้ย
นั่งในน้ำช้างนั่นเด้
เอิ้นฉันบอกเมื่อเช้านี่
รถเจ้า
ข่อยคือบ่ได้ยิน
เจ้าบอก
ฮะ
ช่วงนี้แต่ฉัน
ว่าเอิ้นว่าได้ไดก็
ไม่ได้คนงาม
อุ้ยไม่ไล่มาแล้ว
เออก็ นี่ไล่มาแล้วว่าซั่น ดีใจบ่ที่ว่าแม่มาหานี่ลูก
ดีใจ
ดีใจ
ขึ้นฮอดอะเราบ่มาดนนะ
ฮะ เขาว่าบ่ได้มาโหลดในกินฮอดอยู่บ่ฮะ
นักโทรหาแต่ยานเจ้าข้าวเวียก
บ่แม่นสิบ่ลูก อืมอยากโทรหาแต่ญาติข่อยคาเวีย
<laughs> นะ
โทรได้บ่เป็นหยังเนาะเฮาก็รู้จักกันแน่เนาะแม่เนาะ
โดย
ก็โทรหาก็ได้ก็บ่ว่ากัน อืมคะแนนลูกเต้าโทรไปหาเราเดี๋ยวนี้นะ อ่ารู้จักกันไว้น่ะดีได้ลูกเอ้ย กินน้ำซื่อบ่นี่นะ
โดย
อืมตุกเท่าไหร่เท่านี้
หกพัน
หกพัน อ๋ออ๋อก็ถือว่าบ่แพงเนาะ อืมบ่ได้ตกน้ำผลดิ อ๋อเป็นนี่ไดแม่
อืมบ่พอแห้งฝนกะ แห้งแต่เธอเดียวจะตอดหน้าฝนแล้วก็แล้วเลย
อืม
กิน
โดยแล้วเลย
อืม
กินน้ำบ่ค่ะ
ใช้ยาบ่ล่ะบ่ ครบบ่ล่ะ นี่แม่มวย
ดีจ้ะ
น้องมวยคือกินหน่อยถ้าแม่ไปใช้ไม่ได้มวย
คุณน้องนกกา
ลกก้าอีกอืมเจ้าไปไปน้ำติ อ้าวส่วนมาข้อก็เฮ็ด โคตรโคให้พี่น้องเลย กินลายดิ เป็นนี่ใดก็
พุงข่อยคือตื่นนะมันเพียงกันเลย
พุ่งกับเพียงกันเลย
แม่น
ป้า
เป็นผู้สาว
หนักเอิกกับท้องอะเป็นอันเดียวกันบัด
ขี้ไล่
โคตรโค
น้องหมวยสีงาม
เริ่มอ้วน
โอ้ยยังตุ้ยยัง
จอยโพดอันนี้
หืม
จะสั่งเตี้ย
<laughs> จอยโพดว่ะ
เนาะ
ขามตุ้ยอยู่สันตุ้ยว่าหลายไปเลย
บ่ก็
ช้ำเอ้ยเตี้ยฮะ
คือว่าแล้ว คนเฮาเนื้อหนังบ่คือกันเนาะ
หักแต่อันนี้ให้กินคำได้อ้วนแล้วก็หยุดบ่ได้แล้วผู้นี้ฮะ
อืมเจ้าเลยค่ะ
ยาอ้วนกินดาใช่ไหมยาอ้วน
เจ้าเลยค่ะคำว่าอ้วนเฮ็ดได้
ว้าวอ้วนก็อ้วนไปนะเขาบอกสมมุติว่าจะอ้วนจ้ะ
อืม
โอ้ร้านนี้คือจะอ้วนและซ้ำเก่านี่แหละ
ว่าบ่ได้ได้นะแม่เฒ่า
อืมโดยโดยให้พี่น้องเลย อืมไปเล่นลูกชายไปทางไหนสาวลูกชายเจ้าน่ะเอ้ยเตาะ
มันยิงจากจัน
ไป
ยิงจากจันโจ
แมงกิจันยิงกิจัน
อืมอยู่ห้วยพนอมโห
โอ้ ขึ้นมาลูกป้าขึ้นมานั่งลูกนั่งจบดี
มาเป็นไง
อืมอยากกินลายลายพุ่งออก
ทำแล้วบอก
อืม
กินหลาย ได้นางใส่มีสองห่อกับบ่เหลือสามห่อโอ้
สามบ่สามห่อ
บ่ สามห่อเลยเมื่อเช้า
มันเกิน
สองห่อบ่
นี้น้อง
โพด
พอลวกอีกห่อหนึ่ง
เตี้ย อืมน้องเตี้ยกับลูกปลาจนน้องเตี้ยกับอันน้องมวยเขาบ่ได้กินเลยเมื่อเช้านี้ ว่าป้าไม่ให้ลูกปลากินย่านลูกปลาบ่อิ่มอ่ะอืมจักซำไร เอื้อยเพิ่นกับแพงเลยฮักแพงกัน อืม บ่ผู้โตอยู่ว่ามีคนหักคนแพงเจ้า
ฮู้อยู่
อ่าสิขันลวกมีสามห่อเอื้อยยังปะให้กินบ่บ่กล้ากินน้ำว่ะน้องเตี้ยว่ะน้องเตี้ยเนาะ <laughs>
แล้วมันคือยังหาน้ำหาเบิ่งมายังให้ก่อน
มาเด้อมาเด้อข้าวหุงชุกกันเด้อ
โดยผู้ เพิ่นเอิ้นมากินให้พี่น้องเลยหุงเฮ็ดหากะเฮ็ดแล้วบ่กับหุงนี่นะ
แม่น
หากะเฮ็ดแล้วนี่ติ
หากระปุก เอาแล้ว
อืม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  กินกินกิน
มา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 พี่
น้องบัวเจ้าคือยาไว้เถอะลูก คือกินหน่อยแท้
กินข้าว กินข้าวอิ่ม
ฮะ
กินข้าวเลย
หากินเด้อ
กินข้าวแล้ว
กิน ด้วย
ได้ยังกินนะ
ต้นกระปู
ต้นกระปู
นี่นี่นี่ข้าวหุงนี่
เลย
อร่อยของ
โอ้เอามาจะใส่
บ่วง
แซ่บ
กระปู
พอไปสอนอาวัน
อืม
เด้ข้าวไปกินมาขึ้นมาเด้อขึ้นมาเด้อ
ฮะโจมา
กินลอง มากินมึงดู
อุไรแมงนั่นนะ
กินกิน
มันกินส้มดิ
อืมอืมอืมโดยโดยเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่ะสาพ่อพี่น้องเนาะ ก็คือให้ทางน้องเพิ่นกินก่อนบัดนี้พ่อพี่น้องเอ้ย ก็คือเอ้ยเบ้าหั่นแหละ เนาะลูกปลาคือแม่เบ้าหั่นแหละเด้อ
เลย
อืมดูแลไว้ดีๆสิ่งที่สำคัญที่สุด เกี่ยวกับชีวิตเจ้าในอนาคตข้างหน้า อ่าเฮาก็สิมองบ่เห็นในอนาคตข้างหน้าเว้าบ่ได้ มื้อใดมื้อหนึ่งก็ บางทีเฮาใหญ่เติบโตขึ้นมาเนาะได้ลูกได้ผัวอยู่พุ่นเนาะ
มัน อืม
อืม
บนฮอดจอดถึงเพิ่นก็มี
โดยบุญฮอดจอดถึงที่เอาลูกเอาผัวอยู่พุ่นก็ อาจจะได้ไปอยู่กับลูกกับผัวอยู่พุ่นก็มีได้
แม่นน่ะ
อืมเฮาก็ต้องมีใบตัวนี้ไปยืนยัน บ่อนเกิดบ่อนอยู่ของเฮา
กินกิน กินก็มี
หรือว่าสิบ่เอาผัวบ่
บ่
เนี่ยแน่นอนอยู่ว่าเนาะแม่ตู้เนาะ
ยังบ่มีผู้มัก
เออยังบ่ทันใหญ่เห็นว่าบ่ใหญ่แล้วก็มีแล้วเฮ้ย
ยังบ่ทันคิดเนาะ
อืมยังบ่ทันคิดหยังตอนนี้
มีผู้มัก
อืมยังบ่เห็นนะ
ตอนนี้ยัง
อ่า
มีผู้มัก
อืม
เอา
โดย
มีผู้มักแล้วมันมักผู้อื่น
เว้าอนาคตข้างหน้าแหละบัดใหญ่ก็เว้าบ่แน่บ่นอน คนเฮามันเกิดมามันก็ต้องมีคู่มีคิงแหละเนาะ
แม่น
แม่น
อืม
ก็มีครอบมีครัวแล้ว
แม่นบ่น้องเตี้ย
โดย
เออ
เอาผู้หญิง
เอาเอาเอาเท่าเดียวก็พอโลด
เออ โดยโดย อ่ะเนาะว่าหยอกน้องเตี้ยเพิ่นให้พี่น้องเลยเพิ่นก็ว่าบัดใหญ่นี่เพิ่นก็สิสร้างครอบสร้างครัวได้น้องเตี้ยเว้า แม่นบ่
โดย
หาคนมาดูแลแม่ได้เพิ่นว่าแม่ตู้เอ้ย
อ่า
เพิ่นว่าแม่ก็เริ่มเฒ่าแล้วเพิ่นว่าอืมฮู้จักได้ฮู้จักได้เพิ่นพี่น้องเอ้ย
ว่าแล้วก็เข้าไปปะแมงมันเนาะเขาใหญ่
อืม
มาแล้ว
เอ้ยเว้าบ่ได้เด้อเนาะบางทีก็
มวนอยู่ใช้ก็ไปหันแล้วเนาะ
อาจสิอยากอยู่นำแม่ก็มีนะเนาะเตี้ยเนาะ
เออ
อืมเว้าบ่ได้ให้พี่น้องเอ้ย
บางคนคู่มือนี้มัน มีป้าแม่มาทุกคนนะ
ไว้สป้าเดี๋ยวให้น้องเพิ่นนี่ก่อนเดียวประมาณนี้แหละเนาะทาง
ไปลูกสาวเดียวยังไปซ้ำ
อืม
อ่าเพิ่นก็รอน้องปลาอยู่เพิ่นพี่น้องเอ้ย
ไปหาไปไปแล้วลูกชูบางยาง
โดย ตักเพิ่มบ่นี่นะตักเพิ่มอยู่อีกละ
มามา
เอาตักเพิ่มตักเพิ่มเดี๋ยวเอาไปอ่าสู่เพิ่นกินน้ำพู อืมเนาะพี่น้องเอ้ย เอาสมมะข้อแล้วก็
ตักข้าวแล้วหมอ
ไอ้ยังค่ะเพิ่นเอิ้นไอ้ยังเกาะลูกปลา ข้าวโจ้บ่ อ๋อเพิ่นว่าสิย่อไปผู้ใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปสู่ทางเขาเว้ายาว
ถึงสภาพเป็นอย่างก็ต้องที่สุด
ว่าบุญว่าจันกินบ่พ่อแม่พี่น้อง อืม
แห่งเขตก็จะนำ
เอาคือไปคนละทางนะ เฮ้ยแยกกันบ่นะ อืม อืมอืม อืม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 โอเค เอาสบายดีได้อสนวน
สบายดี
โดยโดย
<laughs>
เฮ้มาทางนี้
มาข้อซุกเลย
เอาทางนี้กะสบายดีเด้อ
สวัสดีน้องลูกป้า
โดย เพิ่นเอาสมมาข้อมาสู่กิน
มาสั่ง มาลงสั่งเพนบ่มาลงเพนบ่นี่
ใช่อีล่ะ
อืม
มารบกวนเจ้าอีกแล้วบาดนี่
โอ้ทางนั้นกะ
โดยสบายดีเด้อสบายดีสบายดี
สบายดีเด้ อโดย
มีกับข้าวกับน้ำแต่ว่า
อืม
มุมีปัญญากินบาทนี่มุมีถ้วยมีบ่วง
อืม
มาข้อข้าข้อเจ้ารอ
นี่
ปัญญาบ่นั่นน่ะ
ยังเฮ้ย
บอกไปแล้วพอมันคลอง
ผมเฮ็ดเกินไปได้นี่
<laughs> เด้อันนั้นน่ะเจ้าเคยกินบ่น่ะ
จะจะเลี้ยงบ่
นี่
อืม
สมมาแล้วว่าจะพาไปใช้เด้อดีนะนั่นน่ะบ่พ่อข่อยว่า
เนาะป้า จังจังพ่อจังว่าบอกว่าซุ่มแซวกันอยู่หันเด้อว่าซั่นเนาะ
ไปกินหยังสบายนี่ อ่า
จัดหนักจัดเต็มอีนี่นี่
เฮ้ยน้องเตี้ยน้องมวย
น้องไปเอา
มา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 
เอาถ้วย
อืม
เอาถั่วเอาบวงไว้อ้ายล่ะ
มาพี่ลูกมาพี่ เอาถ้วยเอาบวงมาให้เพิ่นแน่
อ่ามีต้มมีลาบเด้อแล้วมีตำบักหุ่ง
อืม
เอาเอาถ้วยจักสองสามถ้วยครับ
โดย
โดยโดย
มากินน้ำกันได้ในอันว่าทั้งไอ้สร้างไอ้หยังเพิ่นได้สร้างก่อสร้าง
คักแท้ อืม
กินเบิดแล้วบ่
เอ้ยเพิ่นมากินน้ำกันเอาแล้ว
อืมจะว่าเตียงห้องเพิ่มจักบัดนี้เนาะ
หอมโพดบาท
ผมโพด
กับข้าวเต็มเตียงบาทนี่
เสียงหน่อยโพดเนาะ
เตียงน้อยโพดบาทนี่
อืม
แม่
เอาเอา
โดย
คอยได้
ยืนกินเอาคือทหารนี่แหละ
อาสาน้องแม่พี่น้องเอ้ยให้ทางอา
อ่า
เพิ่นกินข้าวกินน้ำบาทนี่จัดหนักจัดเต็ม
โดย
มาเด้อมาเด้อเนาะ
เราทั้งว่าบุญสารวันเฮา
เจ้า
อื
พี่น้องเอ้ย
มาซื้อมาเพื่อน้องป้าน้องทั้งทั้งเอื้อยทั้งป้านี่แหละเอามากินน้ำกัน
ม โอ้ยโดยโดย
มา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 
อ่ากินน้ำกันแล้วซอยกันกินได้มันหลายโพดอ่ะเนี่ย
ว่า มันหลายโพดเนาะยังกินบ่เบิดบ่
โดย
อ่าโดยโดยโดย
เออ
ป้าสะป้าเดี๋ยวให้ท่าเจ้าอันหากนมาฮอดบ่ท่าเจ้านี่
แม่นเอากลับมา
อืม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 
เอาคุนั่ง
โดยโดย
เทะจอ
เอาเว้ย
จะตะบึ้งเด้อ
<laughs> ภาษานี่ก็มาน้ำบัด
เอาไว้รถเห็นแล้วว่า
ไปทางเหนือด้วยเด้
<laughs> ไปทางเหนือเรื่อยบ่นะ
รถเห็นแล้วว่าเนี่ย
ธรรมดาแล้วว่าเนาะ
อืม
เอาไว้ในรถเห็นแล้วว่าไหม
หมูแห้งเป็นหมูแห้งตกหมูกาเป็นหมู
ยังอ่ะ
เพิ่นให้ไปเอาเมียนเอาเพิ่นเอา
กาเป็นว่าอยู่
เอาไว้รถ
เหมือนตอนเมียมาไหมเนี่ย
อืมกินกัน
เออ
ยังไงเนาะผมเฮ็ด
ไปยังน่ะ
ได้เนาะ
ฉันเลยนะ
อ่า
ยังเฮ็ดแบบนั้นอ่ะนะ
เอาไปแท้นี่
เออ
เอาไว้นี่บ่
ฮะ
เอาไว้นี่บ่
บ่ดิคือคนซื้อมากินกับพวกเฮงนี่เอาคนเดียว
เอ้าเจ้าว่าเนาะ
ตามคำสั่งนะน้องปลาเนาะ
โดยโดย
โอ้ย
อาสาพ่อแม่พี่น้องไอ้อ้ายละอืมอืมอืมโดยโดยอ่ะอ่ะเชิญแซ่บกินนะเด้เมื่อกี้นี่กับแกงเห็ดเพาะ
มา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 สอะไร ไปเข้าเข้าเข้าไฟไหม้หม้อบ่นี่นะ
ฮะ
เข้าไฟไหม้หม้อบ่นี่
จากอันแม่แม่น้องเตี้ยแล้วว่าว่าใส่น้ำอ้อยแล้ววะ
ใส่น้ำอ้อยเด้
มี
อืม
เป็นของหวานนะแบบ
ยังอันนี้
อืม
ใส่น้ำอ้อยแล้วก็ใส่น้ำกะทิ
ของหวาน
ลาบบ่นี่บ่บุญ
ซื้อกะทิ
ลาบ
อืมแบบคล้ายๆเฮาเฮ็ด
ข้าวพอ
คือกัน
โจ้ข้าวโจ้หั่นนะ
น้ำ
น้ำเพียอะไร
อืม
ฝนฝนตกเลยช่วงนี้
โดยป้าซะพ่อแม่พี่น้องเลยป้าซะเนาะค่อยกลับก่อนเด้อซะเด้อ
โอ้ย เอากินน้ำกันก่อน
โดยสบายดีเด้อสบายดีโดย
กินน้ำกันก่อน
โดยโอเควันนี้แม่พี่น้องเลยเนาะมื้อนี้ก็หลายคนหลายคนมาเต้ามาโฮมอยู่นี่แหละแม่พี่น้องเลยอาจังได๋สำหรับคลิปนี้เนาะก็สิได้จบคลิปก่อนเนาะก็ มามื้อนี้ก็มีหลายคู่หลายคนมาดิดมาหัวน้องเพิ่นเนาะก็น้องเพิ่นก็ มีความสุขแล้วก็บ่เหงาบ่โศกบ่เศร้าแม่พี่น้องเอ้ย โดย อันนี้ก็สไลด์มากก็คือว่าเนาะมาแนะนำน้องเพิ่นเล็กๆหน่อยตามคำแนะนำ เอฟ ซี เนาะ ให้ทางน้องเพิ่นนี่ก็ปกปักรักษาดูแล ใบแจ้งเกิดอีหยังไว้แน่ว่าซั่นเนาะแม่พี่น้องเอ้ย โดยจังใดก็ขอบคุญขอบคุณขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปแต่ต้นจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาจากที่นี่ไปแล้วแม่พี่น้องกล่าวคำว่าสบายดี